ชูรักชูรักชูรส ชูรักชูรักชูรส ชูรักชูรสนอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราว
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณหมอพรรณพิมลและกับผมสุทธิพงษ์เช่นเคยนะครับในรายการชูรักชูรสเต็มไปด้วยสาระความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องความรักและเพศศึกษาครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้จะมีคุณหมอมาช่วยติวให้กับหนุ่มๆทั้งหลายนะคะ
ครับ
ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกล่องดวงใจ
โอ้
ฟังแล้วเป็นไงคะ
ฟังดูแล้ววิววิววิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมยังไงไม่ทราบ โอ้แต่ถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่มีปัญหาทางด้านนี้แต่ติดตามดูรายการชูรักชูรสมาโดยตลอดรับรองครับจะปลอดโปร่งโล่งสบายเพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของน้องชายมาให้คำปรึกษาครับ
ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ หนุ่มๆสาวๆน้องๆในวัยที่เป็นนิสิตนักศึกษาทั้งหลายค่ะ
ครับ
มีปัญหาอะไรกันบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ทำไมผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันแบบชู้สาวเนี่ยสังคมจึงมองว่าเป็นเรื่องปกติไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ว่าในเมื่อผู้ชายกับผู้ชายอยู่ด้วยกันสังคมจึงมองว่าเป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องน่าสมเพชนะครับ
ถ้าเกิดอารมณ์เปลี่ยวทั้งผู้หญิงผู้ชายนี้ควรทำอย่างไรครับ ดูแลความสะอาดของน้องชายควรทำอย่างไรครับ
เคยประสบอุบัติเหตุเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะทำให้ลูกอัณฑะเนี่ยหลุดออกมาจากถุงที่สมควรจะอยู่ แต่ผมได้นำใส่กลับเข้าไปแล้วก็เอาพลาสเตอร์ปิดเอาไว้
โอ้
อันตรายมันอยู่ตรงที่ว่าตัวลูกอัณฑะแตกหรือเปล่า
โอ้ถ้าแตกแล้วฮะ
นะฮะ ถ้าแตกมันจะมีเลือดออกเยอะ
ชูรักชูรักชูรส ชูรักชูรักชูรส ชูรักชูรส นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่นกับ
มีคนโน้นคนนี้
Durex นะครับ ครั้งนี้เรานำคุณผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ครับ เรามาพบกับน้องๆนักศึกษานะครับ ว่าน้องๆเขามีปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาลับๆนะครับ เชิญน้องคนแรกครับใครจะถามก่อน
ทำไมผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันแบบชู้สาวเนี่ยสังคมจึงมองว่าเป็นเรื่องปกติไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ว่าในเมื่อผู้ชายกับผู้ชายอยู่ด้วยกันสังคมจึงมองว่าเป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องน่าสมเพชนะครับคำถามที่สองนะครับแล้วการเบี่ยงเบนทางเพศเนี่ยทำไมในชุมชนเมืองใหญ่ๆเนี่ยทำไมมีผู้ที่เป็นเกี่ยวกับเบี่ยงเบนทางเพศมากกว่าชุมชนเมืองเล็กๆหรือว่าชนบทแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับการเบี่ยงเบนทางเพศสามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้หรือเปล่าครับ
ต้องเรียนน้องๆทุกคนก่อนอื่นว่าในทางวิชาการแล้วเนี่ยนะครับเริ่มมีความเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆว่า นะครับเราอาจจะมียีนหรือสายพันธุ์อยู่ในตัวเรา สายพันธุ์ตัวนั้นเป็นสายพันธุ์ที่จะชื่นชอบคนเพศเดียวกัน นะครับและยีนหรือสายพันธุ์อันนี้ถ้าไม่ได้รับการกระตุ้นก็อาจจะไม่แสดงออกนะครับไหมครับฉะนั้น นั่นเป็นรากฐานซึ่งเริ่มมีความเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆและถามว่าคนเราเนี่ยมันปรับเปลี่ยน พฤติกรรมทางเพศแบบนี้ไปซึ่งพวกเราใช้คำว่าเบี่ยงเบนทางเพศนะครับแต่เราจะใช้คำว่ารสนิยมทางเพศฟังแล้วแบบไหนมันฟังน่ารักกว่ากันรสนิยมทางเพศปัจจุบันเขาจึงใช้คำว่าเพศทางเลือก ถูกไหมครับคือเขาเลือกที่เขาจะชอบเพศเดียวกันหรือจะชอบเพศตรงข้ามเป็นรสนิยมของเขา ถูกไหมครับแต่รสนิยมอันนี้แหละ บางครั้งบางครามันก็ไปทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนหรือทำให้สังคมอาจจะไม่พอใจในภาพลักษณ์ที่เราเห็นระหว่างผู้หญิงซึ่งรักชอบผู้หญิงกับผู้ชายซึ่งรักชอบผู้ชาย ลักษณะแบบไหนที่สังคมรับรู้มากกว่าผู้ชายชอบผู้ชายใช่ไหมครับเพราะผู้ชายชอบผู้ชายโดนสังคมกดว่าไม่ควรจะมีพฤติกรรมแบบนั้นเขาก็ต้องพยายามแสดงออกเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีตัวตนในสังคมถูกต้องไหมครับและโดยลักษณะของผู้ชายนั้นผู้ชายก็ชอบแสดงออกให้คนอื่นเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าเรื่องใดทั้งหลายจริงไหมครับส่วนผู้หญิงนั้นทำอะไรเราก็มักจะซ่อนเร้นเล็กน้อยใช่ไหมครับเก็บไว้ไม่ให้คนเห็นนั้นผู้หญิงเวลาทำอะไรมันก็ไม่ประเจิดประเจ้อนั่นคงเป็นคำตอบอันแรกของน้องว่าทำไมผู้หญิงมีพฤติกรรมแบบนั้นสังคมถึงไม่ว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรมาให้สังคมรับรู้มากนักใช่ไหมครับนะ เรื่องต่อไปก็คือที่น้องถามก็บอกว่ามันก็เป็นยีนนะครับทีนี้ มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหม
ตามที่ผมสังเกตนะครับก็คือในชุมชนเมืองใหญ่ๆเนี่ยจะมีผู้ที่เบี่ยงเบนทางเพศมากกว่า
เพศมากขึ้น
ครับผมแล้วก็มันจะมีมากกว่าชุมชนเมืองเล็กๆเพราะอะไรเพราะสาเหตุอะไร
ขอบคุณครับคงเป็นคำตอบเดียวกันครับว่าในชุมชนเมืองใหญ่ๆเนี่ยถามว่าทำไมเห็นมากขึ้นก็เพราะในชุมชนใหญ่ๆเนี่ยจะมีสิ่งเร้าให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างง่ายไหม ง่ายเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ได้รับการกระตุ้นจะมากขึ้นไหมมากขึ้นโอกาสที่เขาจะได้เจอคนซึ่งเป็นพรรคพวกเดียวกันรสนิยมแบบเดียวกันมากขึ้นไหมเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นมากมากเพราะมันเป็นปริมาณแต่อัตราก็น่าจะใกล้ๆกันนะเพราะฉะนั้นชนบทมีไหมมีแต่เขาแสดงออกไม่ค่อยจะได้เพราะสังคมเป็นไงมันใกล้ชิดกันถูกไหมครับคนควบคุมแต่สังคมเมืองใหญ่ๆมันเป็นสังคมแบบตัวใครตัวมันเราอยู่กวนไหนเราก็แสดงออกได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบนะครับคนที่สองครับ
ถ้าเกิดอารมณ์เปลี่ยวทั้งผู้หญิงผู้ชายนี้ควรทำอย่างไรครับ
ไออารมณ์เปลี่ยนก็เกิดความต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน
ประมาณนั้นครับ
พร้อมกันทั้งสองคนระหว่างชายหญิง จะทำยังไงดี และอยากมีความสัมพันธ์หรือไม่อยากมีความสัมพันธ์
ยากครับ
อยากก็ทำต่อไปสิเขาจบแล้ว คำตอบมีอยู่สองทางใช่ไหมหนึ่งไม่ทำสองทำจริงไหมครับเพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องจำไว้สักนิดหนึ่งครับว่าการจะมีความสัมพันธ์อันนั้นเนี่ยมีงานศึกษาวิจัยโดยเฉพาะที่เขาเรียกว่า Dulex Global Sex Survey มีเป็นประจำทุกปีน้องๆเคยติดตามไหมว่าปัจจัยในการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างชายหญิงนั้นเนี่ย สำหรับผู้หญิงแล้วต้องครบ3ปัจจัยเธอถึงจะมีแต่ผู้ชายไม่จำเป็น 1คิดว่าเขารักเรา 2คิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะเป็นของกันและกันและ3บรรยากาศมันเป็นใจบางทีเราทำเรื่องต่างๆพวกนี้ไปโดยไม่ได้ตั้งใจจริงไหมครับ พ่อแม่มาฟ้องเป็นประจำว่าเด็กๆเนี่ยไม่รักพ่อแม่ไปทำเรื่องพวกนี้กันไม่รักพ่อแม่แล้วก็เลยต้องตอบพ่อแม่ไปว่าลูกๆนะเขารักพวกคุณนะแต่ตอนเขาจะทำแบบนั้นนะเขาลืมนึกถึงพวกคุณไปใช่ไหมครับ เพราะอารมณ์เปลี่ยว นะครับดังนั้นพ่อแม่ทั้งหลายท่านดูอยู่นะครับอย่าให้ลูกเกิดอารมณ์เปลี่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าลูกเกิดอารมณ์เปลี่ยวแล้วตอนนั้นเขาลืมพ่อแม่ใช่ไหมนะ โอเคครับคนต่อไปครับ
อยากถามอาจารย์ว่าการดูแลความสะอาดของน้องชายควรทำอย่างไรครับ
ผู้ชายนั้นส่วนใหญ่ไม่ได้ขลิบหนังหุ้มปลาย นะครับเพราะฉะนั้นภายใต้หนังหุ้มปลายของเขาเนี่ยมันจะต้องมีขี้ไคลจริงไหมครับแล้วขี้ไคลตรงนั้นเนี่ยเนื่องจากมันแฉะๆหน่อยมันก็จะเปียกๆเขาเลยเรียกกันว่าขี้เปียก นะครับแล้วในขี้เปียกจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ไปประกอบด้วยผิวหนังซึ่งมันลอกออกมาและเนื่องจากว่ามันเป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียบางทีก็มีแบคทีเรียอยู่แถวนั้น ขณะเดียวกันถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นซกมกหน่อยเล่นกีฬาเยอะหน่อยไม่ดูแลไม่ดีมันก็จะมีราถ้าเกิดว่าเราจะมีความสัมพันธ์อะไรทั้งหลายเนี่ยจึงต้องให้ผู้ชายสวมถุงยางอนามัยเสมอเพื่อความปลอดภัยและก็ต้องจำไว้ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ล้างวันละ2 ครั้ง นะครับตอนเช้ากับตอนเย็นเปิดมันออกมา ล้างด้วยน้ำสะอาดและถ้ามีคราบไคลอยู่ถ้ามีน้ำอุ่นก็ใช้น้ำอุ่นถ้าไม่มีก็ใช้สบู่ได้นะครับมันก็จะทำความสะอาดแค่นั้นก็พอแล้วและที่แนะนำต่อไปก็คือกางเกงในของผู้ชายควรจะเป็นผ้าฝ้าย 100% จะใส่พวกไนล่อนถึงแม้ว่ามันจะบางเฉียบได้ให้สัมผัสนะเพราะว่าลามันจะขึ้นง่าย นะครับคนต่อไปครับเชิญครับ
อยากทราบถึงการตรวจภายในค่ะความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นไหมอะค่ะ
เราต้องรู้ว่าเวลาตรวจภายในคุณหมอตรวจอะไรบ้าง ในจุดซ่อนเร้นหรือส่วนสงวนผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีช่องทางเข้าไปใช่ไหมครับตรงก้นช่องทางก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าปากมดลูกต่อจากปากมดลูกก็จะเป็นมดลูกซึ่งอยู่ภายในช่องท้องสองข้างของมดลูกเราก็เรียกว่าปีกมดลูกซึ่งจะมีรังไข่สองข้างเวลาคุณหมอตรวจภายในคุณหมอตรวจอะไรบ้างหนึ่งคุณหมอก็ตรวจดูด้านนอกว่ามันมีรอยโรคมีแผลมีอะไรอักเสบไหมนะครับต่อมที่เขาเรียกว่าต่อมบาโทลินซึ่งอยู่สองข้างนั้นมันโตหรือเปล่ามันเป็นอะไรไหมถ้าดูพวกนี้แล้วปกติดีนะครับถ้าเราไม่ได้มีประวัติอะไรคุณหมอก็อาจจะตรวจที่ว่าท่อปัสสาวะมันมีอักเสบมีอะไรไหมแล้วคุณหมอจะใส่เครื่องมือเข้าไปอีตอนนี้เริ่มกลัวกันแล้วนะครับว่าเครื่องมือมันใหญ่เหลือเกินเจ็บเหลือเกินนั่นโบราณครับสมัยโบราณแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องมือบางชนิดเป็นพลาสติกเลยครับแล้วอันเล็กได้ขนาดตามขนาดของเราเพราะเราต้องบอกว่าเรา ยังไม่ได้ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเพราะฉะนั้นคุณหมอขอเล็กๆนะครับก็จะเอาเล็กๆใส่ไปดูอะไรคุณหมอใส่เครื่องมือเข้าไปคุณหมอก็จะเห็น นะครับสิ่งที่ขับในช่องคลอดซึ่งเราอาจจะเรียกว่าตกขาวแล้วคุณหมอก็จะเห็นปากมดลูกแล้วก็จะป้ายเนื้อเยื่อปากมดลูกไปตรวจ นะครับจากนั้นคุณหมอก็ใช้นิ้วนะครับสอดเข้าไปคลำตัวมดลูกคลำปีกมดลูกทีนี้มันสำคัญอย่างไรคำตอบนี้บอกว่าผู้หญิงซึ่งผ่านการมีเพศสัมพันธ์แล้วทุกคนจะต้องไปตรวจภายใน นะครับหลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก1ปีและน้องๆทุกคนจะต้องรู้ว่าปัจจัยเสี่ยงของการเป็นมะเร็งปากมดลูกก็คือมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยมีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนมากพูดง่ายๆคือผู้หญิงถ้าเกิดเปลี่ยนคู่มากเท่าไหร่โอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกก็เท่านั้นการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกก็คือการตรวจว่าเราเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะเริ่มแรกหรือเปล่าถ้าเป็นระยะเริ่มแรกคุณหมออาจจะต้องส่องกล้องดูปากมดลูกต่ออะไรต่างๆแล้วสาวโสด ซิงซิง จะต้องตรวจไหม คือสาวโสดจริงๆโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกนี่ก็ไม่มากนักเพราะว่าไม่ได้มีเชื้ออะไรหลงเข้าไปข้างในแต่คุณก็ต้องไปตรวจเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคุณมีอาการปวดท้องอะไรต่างๆถ้าตรวจภายในไม่ได้อาจจะต้องตรวจอัลตราซาวด์ดูว่ามีเนื้องอกมีถุงน้ำอะไรไหม พูดง่ายๆสรุปก็คือผู้หญิงซึ่งผ่านการมีเพศสัมพันธ์ทุกคน จะต้องไปตรวจภายในเป็นประจำทุกปีครับและเช็คมะเร็งปากมดลูกเพื่อป้องกันไม่ให้ไปเจอตอนมะเร็งปากมดลูกลุกลามแล้วส่วนใหญ่แล้วที่เจ็บเจ็บเพราะว่าคนที่ไปตรวจเกรงกันทุกคนครับถ้าไม่เกรงไม่เจ็บครับหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรียนรู้ผู้ชายเข้าใจผู้หญิงเราจะได้มีความสัมพันธ์ที่มีความสุขและนั่นนะครับเป็นวัตถุประสงค์ของช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์สำหรับค่ำคืนนี้ครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ทุกวันนี้สถิติปัญหาเรื่องเซ็กส์ของวัยรุ่นยังน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะจากการสำรวจของโครงการชายวอชแห่งสถาบันรามจิตติพบว่า มีเด็กวัยมัธยมไปจนถึงอุดมศึกษาที่ยอมรับว่าเคยมีเพศสัมพันธ์แล้วถึงร้อยละ 19 ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งอยู่ในวังวนของการมีพฤติกรรมเสี่ยงซ่ากล้าสนุกทางเพศทำให้พบว่าเด็กหญิงอายุต่ำกว่า 19 ปีมาทำคลอดเฉลี่ยวันละ 250 คน แถมยังมีน้องๆที่ติดกามโรคและโรคเอสอีกปีละกว่าพันคนนะครับ รู้จักป้องกันก่อนมีเซ็กส์ถือคติ no condom no sex คงช่วยเลี่ยงความรักแบบเสี่ยงๆเซ็กแบบเสื่อมๆไปได้มากโขเลยนะครับ
I can feel your sweet caress wash away all the loneliness that I once felt inside my heart.
กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับไม่ว่าจะอยู่คู่หรืออยู่แบบเดี่ยวนะฮะแล้วมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศโดยเฉพาะยิ่งท่านสุภาพบุรุษหนุ่มๆทั้งหลายนะครับที่อยากจะหาคนที่จะมาเข้าใจปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ จู <laughs> นะฮะต้องมาปรึกษากับวิทยากรรับเชิญของเราในสัปดาห์นี้นะครับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะฮะและทุกคำถามที่รับการออกอากาศนะครับจะได้รับหนังสือเล่มนี้ครับไขปัญหาลับกับหมอพันศักดิ์นะครับเป็นอภินันทนาการจากชูรักชูรสครับ
ค่ะ
คำถามแรกเลยครับคุณหมอต้อครับ
ไปกันที่ฉบับแรกเลยนะคะเรามาว่าอย่างนี้ค่ะผมอายุ 21 ปี ปัจจุบันมีครอบครัวแล้ว แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะทำให้ลูกอัณฑะเนี่ยหลุดออกมาจากถุงที่สมควรจะอยู่ แต่ผมได้นำใส่กลับเข้าไปแล้วก็เอาพลาสเตอร์ปิดเอาไว้
โอ้
ไม่ได้ไปพบแพทย์รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเฉยๆ 3 สัปดาห์ ปัญหาตอนนี้คือผมมีโอกาสจะมีลูกไหมครับ ผมกับภรรยาเนี่ยมีอะไรกัน 2 ครั้งต่อสัปดาห์ ก็ยังไม่มีลูกตอนนี้เครียดมากเพราะว่าคุณแม่ฝ่ายหญิงอยากได้หลาน ขอคำแนะนำจากคุณหมอด้วยครับว่าผมต้องทำอย่างไรดีถึงจะมีลูกได้
ครับคราวนี้ในกรณีที่มีอุบัติเหตุและมีการฉีกขาดเนี่ย
โอ้
อืม
ลูกอัณฑะจะปลิ้นออกมาด้านนอกเนี่ยเป็นไปได้ ไม่ยากนะฮะ
อ๋อเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้
เพราะว่า ลูกอัณฑะเนี่ยติดกับถุงนะฮะ
ครับ
อือฮึ
ถุงอัณฑะเนี่ยในผิวหนังของเราเนี่ยปกติเราจะมีชั้นผิวหนัง
ค่ะ
มีชั้นใต้ผิวหนังแล้วก็ชั้นไขมัน
อืม
แต่ถุงอัณฑะนี่จะบางมาก
อืม
นะฮะจะไม่มีชั้นไขมันอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นผิวหนังตรงนี้จะบางมากเพราะลูกอัณฑะนี่มันชอบอากาศเย็นๆถึงจะสร้างตัวอสุจิได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีการฉีกขาดแล้วลูกอัณฑะหลุดออกมานี่คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะอันตรายมันอยู่ตรงที่ว่าตัวลูกอัณฑะแตกหรือเปล่า
อืม ครับ อ๋อ อ๋อถ้าแตกแล้วฮะ
นะฮะ ถ้าแตกมันจะมีเลือดออกเยอะส่วนใหญ่จะทนไม่ได้แล้วเพราะเลือดมันจะออกเยอะตรงแถวนั้นเลือดมันหยุดยาก
แล้วก็จะบวมชึง
ถ้ายัดกลับเข้าไปเนี่ยนะฮะถ้าเลือดมันไม่ไหลออกมามันก็จะขังอยู่ข้างในบวมชึงเป็นลูกมะพร้าวเลย
อืม
นะในกรณีที่แตกนะแต่ในรายนี้เข้าใจว่าไม่แตก
ครับ
แล้วก็หลุดออกมาแล้วก็สามารถดันกลับเข้าไปเอง
ครับ
นะ โดยทั่วไปแล้วรูเปิดมันน่าจะใหญ่พอสมควร
อืม
เพราะปกติถ้ารูเปิดเล็กๆแล้วเราดันกลับเข้าไปเองดันไม่เข้าแน่นอนลูกอัณฑะนี่จับไม่ได้เลยมันจุกมากเลยนะพอยัดกลับเข้าไปแล้วเนี่ยตัวแผลตรงถุงเนี่ยนะถ้าไม่เย็บปิดมันก็สามารถติดเองได้นะใช้เทปอะไรปิดไว้แต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ย
อืม
มีข้อเสียเยอะแยะมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อมาก
ครับ
อืม
นะแผลจะเป็นหนองมีหนองไหลออกมานะในรายนี้ก็คงโชคดีแล้วก็
อืม
อืม
อายุยังน้อยก็คงจะต่อสู้กับแบคทีเรียได้ก็เลยไม่เกิดปัญหาขึ้นมา
คือสรุปว่า
ครับ
ท่านอื่นถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่แนะนำให้ทำ
ไม่แนะนำหรอกครับอันนี้เป็นกรณีที่อาจจะโชคดีไม่มีการติดเชื้อแล้วถ้าไม่เย็บปิดซ่อมล้างอะไรเนี่ยมันหายช้ากว่าไปเย็บซ่อมด้วยซ้ำไปคราวนี้ถามว่ามีผลต่อการมีลูกหรือเปล่า
ที่ทำอย่างนี้อะนะคะ ค่ะ อืม
ปกติแล้วเนี่ยลูกอัณฑะข้างเดียวก็ถ้ามันปกตินะขอให้มันปกตินะมันก็เพียงพอต่อการมีลูกแล้วแต่ว่าแน่นอนฮอร์โมนอาจจะต่ำง่ายขึ้นหรือว่า
ครับ อ๋อ
ตัวอสุจิความเข้มข้นอาจจะน้อยกว่าปกติแต่โดยทั่วไปโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวอสุจิคนเราจะมีประมาณ60ล้านตัวต่อซีซี
ครับ ครับ
ต่อซีซีนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดเกินกว่า20ล้านตัวต่อซีซีนี่ก็ถือว่าปกติสามารถมีบุตรได้ใกล้เคียงกับคนปกตินะฮะ
ครับ แล้วพอมัน ejaculate หรือมันฉีดมาแต่ละทีนี่มันกี่ซีซีครับในการสำเร็จ
คราวนี้ ปกติแล้วเนี่ยเวลาผู้ชายหลั่งน้ำอสุจินะฮะปริมาตรของน้ำอสุจิเนี่ยอยู่ประมาณระหว่าง
อ่า
2-7 ซีซี
โอ้งั้นก็เหลือเฟือใช่ไหมฮะ
ขึ้นกับว่าเราเพิ่งหลั่งมาเมื่อไหร่
อือฮึ
ถ้าเราเพิ่งหลั่งมาชั่วโมงที่แล้วชั่วโมงนี้อาจจะเหลือแค่1ซีซี
อ๋อเข้าใจละ
อืม
นะฮะแต่ถ้าปกติแล้วจะอยู่ระหว่าง
อืม
2-7 ซีซี
ครับ ครับ
นะฮะคราวนี้ถามว่า
จะวิเคราะห์ไงคะอายุก็
มันมีผลต่อการมีลูกหรือเปล่า
อืมค่ะ
อืม
นะฮะ ถึงแม้ข้างนี้ได้รับการกระทบกระเทือนบ้างเนี่ยถ้าโดยปกติแล้วก็น่าจะมีลูกได้ตามปกติแต่โดยทั่วไปนะถ้ามีการแต่งงานคนนี้อายุน้อยมาก 21
น้อยมาก
21
เองนะ
21
ถ้ามีการแต่งงานแล้วไม่ได้คุมกำเนิด และมีเพศสัมพันธ์อย่างเช่นรายเนี้ย
2ครั้งต่อสัปดาห์
อาทิตย์ละ2ครั้งเนี่ยสม่ำเสมอแบบนี้เนี่ยภายใน1ปีเนี่ย 90% ร้อยละ90 จะต้องตั้งครรภ์แล้ว
ครับ อ๋อ
ถ้ามีเพศสัมพันธ์อย่างที่ว่าแล้ว1ปีแล้วยังไม่ตั้งครรภ์ควรจะปรึกษาแพทย์แล้ว
ค่ะ
อืม
และง่ายที่สุดก็คือเอาฝ่ายชายเนี่ยเก็บน้ำอสุจิตรวจดู
ครับ
เพราะว่ามันตรวจง่ายกว่าฝ่ายหญิงเยอะ
ค่ะ
นะถ้าตรวจแล้วน้ำอสุจิมีปัญหาอันนี้ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรฐานที่ทำอยู่เนี่ยน่าจะตั้งครรภ์ได้เองอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะเขาบอกว่าคุณหมอแนะนำหน่อยว่าทำไงถึงจะมีลูกได้ก็คือที่ทำอยู่เนี่ยถือว่าปกติที่น่าจะมีลูกได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่แล้วครับแล้วก็ผมคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เขาเคยเป็น
อืม
ที่เขาเคยเป็น
นะฮะ
เอาละครับไปที่คำถามที่สองนะฮะคุณต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็จะถามเกี่ยวกับการฉีดพาราฟินนะครับผม
ทำไมขนาดมันไม่ถูกอกถูกใจคุณต้นเหรอครับ
ก็ยังนะครับ
อ๋อยังนะฮะ
ครับผม
จะถามอะไรคุณหมอครับ
ก็อยากถามเกี่ยวกับผลข้างเคียงอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อคุณหมอพาราฟินนี่มันคืออะไรครับคุณหมอ
ครับ พาราฟินนี่เป็น by-product เป็นสารที่มันเหลือจากกระบวนการปิโตรเคมี
ฮะจากการกลั่นน้ำมันเนี่ยแหละฮะ
นะฮะ ใช่ฮะ
พาราฟินได้มาจากการกลั่นน้ำมันโอ้แล้วฉีดเข้าไปในจูได้เหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับ คราวนี้พาราฟินเนี่ยมันปัจจุบันมันหายาก ที่เขาฉีดกันส่วนใหญ่จะใช้พวกน้ำมันมะกอก
อ๋อ
ขวดละ10 บาทนะฮะฉีดได้หลายคนเลยนะฮะ
คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวนี้พาราฟินหายากนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะใช้น้ำมันมะกอกแต่คุณหมอไม่ได้แนะนำให้เขาอ๋อ
ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราอยู่โรงพยาบาลเราเจอคนไข้กลุ่มนี้มาแทบทุกวัน
โอ้เป็นยังไงบ้างครับที่เขามาหา
บางทีจะมาเป็นแก๊งเลยคือไปฉีดมานะฮะคนที่ฉีดแล้วมันไม่เกิดปัญหาก็จะไปคุยว่าโอ้เดี๋ยวนี้ใหญ่มันเริ่มเห็นสาวๆเห็นแล้วตะลึงอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องก็ไปฉีดตามนะฮะ
ครับ
ส่วนไอ้คนที่ฉีดแล้วมันเน่ามันมีปัญหาเนี่ยนะแผลเน่าแล้วมันไหลย้วยไปตามถุงอัณฑะไหลมาตรงหัวเหน่า บางทีรูปร่างคดงอบางคนมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้เลยเจอคนนึงไหลลงมากองตรงหัวกลายเป็นลูกตุ้มสอดไม่เข้า
โอ้ โอ้
นะฮะ
แล้วไม่แข็งด้วยใช่ไหม
แล้วก็คือไม่เกี่ยวกับการแข็งตัวเพราะว่าการฉีดพวกนี้มันเข้าไปใต้ชั้นผิวหนังแค่นั้นเอง
โอ้ ครับ
นะฮะไม่เกี่ยวกับการแข็งตัวไม่มีผล
อืม
แต่ว่าทำให้เสียรูปร่างเพราะมันไม่ได้เป็น
อืม
มันไม่คง
ไปตามที่เรา
มันไม่คงตัว
มันไหลไปได้ในช่วงวันแรกๆนะฮะ
อืม
และความจะคงตัวมันก็ผิดรูปร่างแล้วสองคือบางตำแหน่งเนี่ยเลือดจะไปเลี้ยงไม่ดี
ครับ
พอเลือดไปเลี้ยงไม่ดีตำแหน่งนั้นก็จะขาดเลือดมันก็จะโดนอะไรนิดหน่อยก็ถลอกเป็นแผล เป็นแผลแล้วไม่ค่อยหายด้วย
โอ้โห
มันก็จะเป็นแผลเรื้อรังเป็นหนอง อันนี้เจอเยอะที่สุดเลยที่ทนไม่ไหวแล้วต้องมาผ่าทิ้งนะ
ก็คือนอกจากจะไม่แข็งไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์แล้วยังทรมานเจ็บปวดอีก
ยังทรมานเจ็บปวดนะฮะ
โอ้โห
แล้วเวลามาผ่าตัดเนี่ยเราไม่สามารถเอาเฉพาะไอ้พาราฟินเหลวออกได้
อืม
มันต้องเอาออกทั้งหนังปกติเสียหมด
อ้าว
เพราะนั้นก็ต้องป้อนเหลือแต่แกนข้างในเปื่อยๆเหมือนปอกกล้วยเลยแบบเดียวกันเป๊ะเลยฮะแล้วเราก็ต้องหาหนังอะไรที่มาหุ้มแทน
ปลอกเหมือนกล้วยอย่างเงี้ยเหรอฮะ โอ้โห ครับ
ซึ่งดีที่สุดก็คือหนังถุงอัณฑะเพราะว่าหนังถุงอัณฑะมันอยู่ใกล้เคียง
อืม
แล้วยืดหยุ่นได้ดี
อืม
แต่ข้อเสียก็คือมีขน
เดี๋ยว
นะฮะแต่บางคนก็บอกเป็นข้อดีนะฮะที่มันมีขนเนี่ยนะฮะ
โอ้
คราวนี้หนังถุงอัณฑะเนี่ยเราก็เอามาได้แค่นั้นเนี่ยเพราะนั้นมันก็หุ้มได้แค่นั้นเอง
มันจะแค่เงาะนะฮะอืม ครับ มีเท่าไหนเอาเท่านั้นเออ
ทำเสร็จแล้วถุงอัณฑะก็จะเหลือนิดเดียวใช่มีเท่าไหร่เอาเท่านั้น
ครับ
ถุงอัณฑะก็จะเสียรูปเหลือนิดเดียว
ครับ
นะฮะแต่องคชาตดูใหญ่ขึ้นเพราะไอ้ถุงอัณฑะมันเดิมเท่านี้มันเหลือแค่นี้
ครับ
นึกออกไหมฮะจริงๆองคชาตมันเท่าเดิม
<laughs> อ๋อโดยสัดส่วนการเปรียบเทียบเลยทำให้เราดูใหญ่ขึ้นเพราะว่าถุงเรามันเล็กลง
ใช่ครับ ใช่ครับคราวนี้
อืม
ไม่มีหมอที่ไหนฉีดให้แน่นอน
อืม
ที่ฉีดนี่หมอเถื่อนทั้งนั้น
อ๋อครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปฉีดโดยเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ คุณต้น ถามคุณต้นนิดนึงคุณต้นไปได้ไอเดียการฉีดเนี่ยมาจากใครครับอะไรทำให้คุณต้นเกิดจุดประกายความคิดที่จะไปฉีดพาราฟินเข้าน้องชายครับ
นะฮะ
เคยอ่านเจอในหนังสือครับ
อ๋อหนังสือ
แต่นานแล้วนะครับนานแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็เพิ่งจะมานี่แหละครับ
อ๋อครับ เข้าใจ คือว่างๆนึกถึงรายการก็เลยโทรมาถาม
อ่ะ ครับผมแล้วพอดีก็มีพวกเด็กหลายคนเหมือนกันรุ่นน้องพวกเนี้ยมันไปฉีดเขาก็ไปฉีดน้ำมันมะกอกอะไรพวกนี้มาครับ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วบางคนก็อย่างที่คุณหมอว่าคือมันเน่า
อือฮึ
ครับ
บางคนที่มันไม่เน่าก็ดีไป
ขนาด
อ๋อ
อืม
เห็นเพื่อนเน่าคุณต้นยังคิด
ไม่
พิจารณาว่าจะไปฉีดนะ
เขาอยากรู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อครับ
เขาไม่ได้บอกเขาจะฉีด
อยากทราบไงคุณหมอเพราะว่าไม่รู้จักว่าพาราฟีนนี่มันคืออะไรแต่น้ำมันมะกอกนี่คือรู้ไงครับผม
อา
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอสมบุญเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับนะฮะจากกันด้วยประโยคที่ว่าการซื่อสัตย์กับความรักของตนเองคือความกล้าหาญสุดยอด
ครับด้วยความยินดีครับ
ใครคิดนะเนี่ย พบกันใหม่นะครับในวันพฤหัสบดีหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร